สวัสดีครับวันนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่าครับ บ่าวหน้ามนต์คนบ้านหนอง channal ครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดคือเก่าแล้วครับครับ มาพบกับผมเช่นเคยครับ เมนูวันหยุดคือเก่าแล้วครับ นี่ที่นำเสนอเมนูคือ ลาบน้ำตกครับผมลาบน้ำตกหมูครับผม เนี่ยเห็นเรียบร้อยไหมไหมพี่น้อง ขออนุญาตเทเลยโอ้บังหน่อย นะครับ ข้อหมูข้อไอ้สันข้อเนาะ สันข้อ ย่าง หอมๆแล้วก็ มาหั่นแล้วก็ ปรุงรสเลยครับ เอาพี่น้องพร้อมแล้วมากินแล้วครับมันนี้ผักเข้ากะ มีผักกวางตุ้งครับผมมันนี้ได้ผักกวางตุ้งมาครับบักแตงครับ ที่หอมครับกินอยู่หน้าบ้านนึกเอาแล้วครับ นี่ แจ่วหอมครับเผ็ดแจ่วขมๆมาจำหอมพี่น้อง เอาพี่น้องพร้อมแล้วกัน ข้าวเหนียวเข้ากันหนึ่งละ พร้อมแล้วจัดเลยครับ นี่ข้าวเหนียววันนี้แล้วนะ ตากลมมามันร้อนควนนึงสิ ควนจะออกเลยโอ้ เด็ด
เราโดนพริกอ่ะ
ลงเจียวกัน อืม
เคี้ยวดี
อืม เจียวขมๆเนี่ย กินกับ กินกับไปตากล้องเนี่ยหรอครับ ขอโทษขออภัย เรื่องเสียงนะครับเนาะ อาจจะดังสักหน่อยนะครับ
ๆเพิ่นหาเสียงบ่
รบกวนสักหน่อยครับ เสียงมัน หาเสียงไอ้สจมั่งครับ ก็เลยดังสักหน่อยครับ อืม
อืมกระเทียม อืม อร่อย เผ็ดกินไม่ได้ฟิล
อย่างหอมๆพี่น้อง น้ำตกเนื้อสันคอครับผม บอกเลยว่าเด็ด จะมีความหอมของเนื้อนะครับเนาะ เนี่ยขอโทษขออภัยนะครับ นี่พี่น้อง ใส่กับแจ่วบาด อย่าของผม อืม
อร่อยปะ
ปลากรอบๆพี่น้อง มาเด้อครับแฟนครับสู้ขู่สู้คนครับ มาแซ่บๆกันครับ
บอกเขาด้วยมีเพจแล้วนะ
ซื้อเพจอะไร
ถ้าบอกหน้ามงคลบ้านหนองอะไร
แล้วพี่น้องคุณไรก็ เขามาเบิ่งผมแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับเพจ บ่าวหน้ามนต์คนบ้านหนองครับผม channel ครับ
ไม่มีไม่มี
บ่มี channel ครับก็มี
มีแค่บ่าวหน้ามนต์ชื่อ
บ่าวหน้ามนต์ครับ เอาไปติดตามในในเพจผมด้วยนะครับนะ กดติดตามผมน้ำแน่ครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม มา
กว่าล้านนี่
งำไม่แน่พี่น้องของเมือง ข้ามันอยากงำเนาะ เมนูง่ายๆครับผม คืออยากเฮ็ดนะครับ เนื้อสันคอแล้วมันมีความหอม ครับปะ
อืม นี่
อืม
ปากจะเขียวมาก ไม่ไป อืม มีสอบ สิบแปดยี่สิบสองยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สิบแปดยี่สิบสองยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม ขม โอ้ขมหอมเลยครับ เข้ากันครับ ไป
อะไร
นะเดี๋ยวมา กันนะครับเด้อ
ตูดมันจะขึ้นปะวะ
แซ่บหลายคลิปเลย
ไม่ขึ้น
อืม อืมบายอยู่พี่น้อง แบบอะไร จุดจวด
เดี๋ยวทำตก
นี่แหละ
สองเลยเหรอ
แซ่บคำเขารุดมือพี่น้อง แซ่บหลาย ถึงว่าแฟนคลับจะอยากนำนะ บรรยากาศหนาวเราพี่น้องช่วงนี้เนาะ อย่างเหนือหอมๆเด้อเชื่อผมเลย อย่างเหนือหอมๆ
เว้ย
อืม
เอาอะไรครับคุณ อืม กินข้าวเหนียวไหมล่ะ
เอาละครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ผมก็ขอฝาก เพจใน Facebook ผมนำนี้นะครับ บ่าวหน้ามนต์คนบ้านหนองครับ อย่าลืมครับไปกดติดตาม ให้ผมนะครับ ผมก็จะลงคลิป เรื่อยๆนะครับมีเวลาผมก็ลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไปในสำนีสักก่อนนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ อย่าลืมครับไปกดติดตามใน Facebook เอ้ยใน YouTube ผมนั่นครับ ไอ้บ่าวหน้ามนต์คนบ้านหนอง channel ครับใน YouTube นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ